ดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อยากเป็นแฟนมณีจังเลยอ่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อมินค่ะ
คุณมิ้นนะครับโทรมาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ใช่ค่ะอยากปรึกษาในเรื่องคู่เนี่ยแล้วก็ดูคลิปของอาจารย์ทิพย์เลยค่ะอยากจะทราบเรื่องแบบอะไร twin flame ด้วยค่ะว่าเขาเป็นคู่เราหรือเปล่า
อ่า โอเคเอารูปมาให้อาจารย์
ส่งรูปนะคะ
ส่งรูปส่งทางไหนคะทางไลน์หรือเฟซ
ส่งทางไลน์
อ่าไลน์ไลน์
ค่ะค่ะอันนี้คือครั้งแรกเลยนะคะดีใจมากเลยที่โทรติดค่ะอาจารย์
ครั้งแรก <laughs> คนเยอะนิดนึง
กรี๊ดมากแล้วก็แบบว่าดูทุกคลิปค่ะอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆแสดงว่าเต็งเจอแปลกๆอืม
คือ เชื่อเชื่อเรื่องแบบนี้คือแบบว่าเรื่องของเรื่องคือเป็นแฟนกับแฟนคนเนี้ยค่ะคือตั้งแต่อายุสิบห้า
อืม
แล้วก็แล้วก็แบบว่าเออเป็นเพื่อนเรียนที่เดียวกันแล้วก็แบบว่าเข็นเขาเรียกว่ายังไงรถเสียเขามาช่วยเข็นรถนะคะทีเนี้ยพอพอเสร็จก็เลิกกันไปคบกันแบบ
อื ม
puppy love อะค่ะคบกันได้คบกันได้แบบปีนึงอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆอะค่ะสิบห้ามสามเสร็จแล้วอยู่ดีๆก็เดินมาเจอกัน
อืม
เดินมาเจอกันแบบตอนมหาลัยตอนปีสี่ตอนนั้นอะยังแบบว่าไม่มีมือถือไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเลยนะก็มาเจอกันโดยบังเอิญอะแล้วเขาก็เหมือนตามจีบอีกรอบแต่ตอนนั้นเรามีแฟนแล้วเราก็เลยแบบไม่ไม่ไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ทิ้งเราไปแล้วก็
แต่มีความเป็นไปได้โอเค
เออแล้วก็
มีความเป็นไปได้
พอเสร็จตอนนั้นอายุยี่สิบเจอกันอีกอะไรเงี้ยก็คุยกันอีกรอบก็คุยเล็กๆน้อยๆจนรอบเนี้ยค่ะตอนอายุสามห้า
อืม
คราวนี้นี่เออได้มาคบกันจริงละ คือว่าพอตอนนี้คบกันได้สามปีแล้วค่ะปีแล้วแต่ก็คือเราอะก็มีลูกแล้วเราก็หย่ากับคนของเราแล้วเรียบร้อย
อืมอืมอืม
ค่ะแต่ว่าตัวเขาอะเขาอะก็มีเขาเรียกว่าไงคอนโดมีคอนโดกับแฟนเก่าของเขาเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบกังวลอะในความที่แบบเราคบกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังต้องแบบคุยอะไรกับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ อ่า โอเค อาจารย์ดูแล้ว
ส่งรูปไปแล้วค่ะ
อาจารย์ดูแล้วชีวิตคู่เรามันราบอ่าพอเจอแล้วมีการปฏิบัติไหมหรือว่าอาจารย์ถามก่อนเนาะมีการทำให้เราแบบเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงไหมหรือว่ายังยังเป็นเหมือนเดิมกันทั้งคู่อะค่ะมีการเจอกันแล้วเข้ามาทางการนั่งสมาธิหรืออะไรอย่างนี้เชื่อมต่อกับจิตในเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมเพราะความรู้สึกมีไหมคะเดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนเนาะ
อ๋อ ก็พอคบเขาเนี่ยค่ะก็เริ่มแบบนั่งสมาธิเรียน เอ็น แอล พี อะไรเงี้ยก็แบบศึกษาค่ะชอบก็เปิดเปิดใจเปิดอะไรด้านเนี้ยค่ะ
อ่าโอเค ค่ะ อืมอืมอืม
ใช่
อาจารย์บอกเลยว่าเรา
แล้ว ค่ะ
ไม่ใช่คู่ karmic ตัดคือไม่ใช่แต่เป็น soulmate เป็นคู่
ค่ะ
soulmate เป็นคู่เขาเรียกอะไรอย่า twin เลยอาจารย์ขอร้องแหละ <laughs> ไม่ต้อง twin หรอกเป็น soulmate อะดีแล้วมันเป็นคู่เขาเรียกคู่ที่เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาตินะคะที่มาเพื่อเกื้อหนุนกันเนาะถึงมันจะเคยห่างกันเคยตัดกันไปหรือกลับมาเวียนมาเจอกันอะผลสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องอยู่กันบั้นปลายคนนี้เป็นคนสุดท้ายของกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เตงยังยึดติดว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าไหมหรือการยึดอะไรต่างๆอ่ะ
ใช่ใช่
มันเป็นการแค่เราและเขาเคยผ่านคู่ที่มันเป็น karmic มาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่กลับไปหาคนนั้นส่วนเราก็ไม่กลับไปหาคนคนเก่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะเชื่อใจเขาได้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้เรื่องเรื่องความรักและเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องความรักเหมือนกันก่อนจะมาเจอกันเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาราคาซังอยู่เขาจะเคลียร์ให้จบเพราะเขาเขาเป็นห่วงเราความรู้สึกเราอะค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจกว่าจะได้มาเป็นคู่รักกันมันไม่ง่ายจากเส้นทางที่ผ่านมาเนาะที่เจอจากเจอจากกันเองเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังอะค่ะลองสังเกตดูไหมตอนที่อยู่ด้วยกันเขา take care เราดีขนาดไหนอะเขาตามใจเราไหม
ดีค่ะดีมาก
อ่ะเขาตามใจเราไหมเขารักเรามากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เคยเขาที่เคยผ่านมากับคู่กรรมของเขาอ่ะเขาไม่คิดจะกลับไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันแค่ยังมีมีปัญหาสัญญาหรืออะไรสักอย่างที่มันยังไม่ลงตัวแค่นั้นเองอ่ะเพราะฉะนั้นไว้ใจเขาได้ส่วนคู่เต็งเป็นคู่รักที่เป็นคู่บุญเคยเกื้อหนุนกันมาลองสังเกตเต็งอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตดีขึ้นไหมมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอ่ามันเป็นคู่เกื้อหนุนบุญบารมีกันนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทวินแต่เป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันแล้วมีความสุขมันอยู่กันแบบอาจารย์เห็นเราอ่ะจะไม่มีคนอื่นละเขาก็ไม่มีคู่เนี้ยเป็นคู่สุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกันมันมันจะมีสภาวะที่มันจะมีความไม่เชื่อใจกันแต่พอเราผ่านจุดจุดนั้นไปได้มันจะมีความสุขมากขึ้นเนาะเป็นคู่
ค่ะ ดีขึ้น ใช่ก็รอให้เขาแบบย้ายไปอยู่กินกันค่ะอาจารย์แบบเออบางทีก็ไปเร่งเขาว่าเมื่อไหร่จะมาอยู่กับเราสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คู่แท้ อ่า เขาเขาเคลียร์อยู่ค่ะเขากำลังเคลียร์อยู่เนาะเขารู้ว่าเราเรากันและกันมันรักกันมากอยากอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันแต่แต่เขาขอเคลียร์ตัวเขาเองก่อนเนาะเขาเขายังเคลียร์เรื่องอะไรอะทรัพย์สมบัติหรือมันเป็นมันเป็นสมบัติเขาแต่งงานแล้วใช่ไหมคะคนเก่า แต่งงานกัน
อืม
ไหม
ไม่ไม่แต่งนะคะเขาก็อยู่กินคือก็อยู่กันเป็นแฟนกันเองแต่ว่ามีคอนโดด้วยกัน
มันมันเหมือนแบบ อ่านั่นน่ะอาจารย์จะพูดว่ามันมีทรัพย์สมบัติร่วมกันนะเพราะฉะนั้นเขาเคลียร์กันยังไม่ลงตัวค่ะเพราะความรู้สึกเหมือนผู้หญิงต้องการเอาต้องการเอาตรงนั้นน่ะแต่เขาเขาไม่อยากให้เขาอยากจะให้ขายแล้วแบ่งเงินแต่ผู้หญิงไม่ต้องการขายเขาอยากได้คอนโดนั้นเลยเพราะฉะนั้นเขากำลังเคลียร์กันอยู่นี่แหละจบกันไม่สวยคู่เขาจบกันไม่สวย
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ อ๋อ อ๋อ อืมนี่แหละ
จบกันไม่ดีค่ะ
เป็นอย่าง หัวอาจารย์เหมือนตาเห็นเลยอ่ะ
เอามันจริงๆเขาจบไม่สวยผู้หญิงเห็นแก่ตัวผู้หญิงมีคนอื่นไงแล้วตัวเขาเนี่ยไม่อยากให้ให้คอนโดไปให้ผู้หญิงไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ที่แบบเฮ้ยทำร้ายทำทำร้ายเขาอะแล้วยังเอาคอนโดเขาไปอยู่กับคนอื่นอะซึ่งเขาไม่โอเคเขาก็เลยต้องการให้ขายทิ้งเพื่อแบ่งเงินกันของใครของมันคนละครึ่งแต่ผู้หญิงไม่ยอมเพราะความรู้สึกอาจารย์เห็นผู้หญิงเหมือนมีคนอื่นแล้วอะ เขาเขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้โมโหในการผู้หญิงมีคนอื่นไม่ใช่นะคะแต่เพียงแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็มีอีโก้เหมือนกันโดยการที่แบบไม่อยากให้ผู้หญิงคนนั้นแบบไปมีความสุขกับหมายถึงว่าเอาทรัพย์สมบัติที่สร้างร่วมกันมาไปมีความสุขกับผู้ชายอื่นมันไม่มันไม่ยุติธรรมเขาเลยต้องการที่จะขายแล้วแบ่งของใครของคือแบบแบ่งเงินคนละครึ่งอ่ะมันจะได้จบไปเลยแล้วไม่ต้องคาราคาซังเพราะมันเป็นชื่อร่วมกันเขาก็ต้องเขาเรียกเลยมันต้องมันต้องเซ็นในการมอบมอบโอนให้ผู้หญิงถูกไหมอ่ะมันก็ต้องเสียเงินนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเขาอยากขายลองถามว่าสิเขาอยากขายเขาอยากขาย
อุ้ย อืม ค่ะค่ะค่ะ รอเวลาใช่ไหมคะให้เขาจั จัดการเองใช่ไหมคะหมอไม่ต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นเตงแค่ให้กำลังใจเขาแล้วก็ไว้ใจเขาแค่แค่พูดว่าเออรักเขานะเป็นห่วงค่ะอยากให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรักมากอะไรเงี้ยก็ว่าไปค่ะคือแบบอาจารย์เชื่อนะคนเนี้ยไม่ไปหาคนเก่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่เอาเพียงแต่ว่ามันยังเคลียร์เรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรยังไม่ลงตัวแค่นั้นเองคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะจริงๆคำนี้มันใช้ได้
ค่ะ
นี่คือคู่กันจริงๆไม่งั้นมันคงไม่เวียนมาบรรจบมาเจอกันหรอกค่ะจนพลาดกันสองรอบนี่รอบที่สามถึงได้มา
ใช่ที่สามอาจารย์แล้วแบบว่าก็แบบว่าพอรอบเนี้ยเจอกันทางเฟซด้วยนะ
ใช่ อืมแล้ว
แล้วก็เลยนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นพลังงานอ่ะแล้วตอนเป็นคบกันมันมีมันมีปัญหาเยอะใหญ่ไหมไม่นะมันมีแต่ความสุขมากกว่าถ้าเทียบแล้วความทุกข์ความสุขเต็งว่าการคบกับคนเนี้ยความสุขมากกว่าความทุกข์ด้วยซ้ำ